อันนี้คือไม้ค่อนข้างตรงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงขอบสันมุมบนด้านบนนะ นะครับ แล้วมาดูอีกอันหนึ่ง เป็นไงครับเพื่อนๆ เว้าเข้านะเห็นไหมครับว่ามันเว้าเข้า เห็นไหมครับ มันเว้าเข้านะ ส่วนเนี่ยมันจะเว้าเข้านะครับผมถ้าไม้เป็นลักษณะนี้เราสามารถปรับตรงได้นะครับผมปรับตรงในที่นี้ก็ไม่ต้องมีวัสดุอะไรมากมีแผ่นไม้อัดสักแผ่นนะครับผม ไม้แผ่นไม้อัดที่มันตรงนะเอามาเป็นไกด์ไกด์เวลาผ่าเข้าเลื่อยวงเดือนนะครับผม เดี๋ยวก็ดูเอานะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ครับ อันนี้ก็คือ เป็นไม้อัดเป็นไกด์นะจะต้องตรงทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวานะ เอาที่ความยาว ใกล้เคียงกับไม้ชิ้นงานที่เราจะทำการปรับตรงนะ สั้นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ อันนี้คือไม้ที่เราจะปรับตรงนะมันยังไม่ตรงมานะนะครับผม นะครับผมผมจะต้องการให้เลื่อยมากินด้านนี้นะครับผม อ่าส่วนด้านนี้ จะเอา เข้ารั้วนะนะครับผม อ่าดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องงงอ่าคราวนี้ เราจะต้องให้อ่า ปีกชายไม้อัดนะเลยมาด้านด้านนี้นะครับเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าให้เลยให้เลยจากชิ้นงานไม้ตรงนี้มานะ ชิ้นงานไม้ที่เราจะผ่านะครับผม นะครับผม ด้านนี้ก็เว้นพอประมาณฮะ สัก สองเส้นก็ได้แล้วแต่ฮะ แล้วแต่ว่า เราจะมี ไม้อัดแผ่นเป็นไกด์เนี่ยกว้างแค่ไหนก็เอาเท่าเอาที่มีครับผม ของผมก็มีประมาณนี้ฮะ พอ แต่ผมก็ทำอ่าขีดเส้นไปแหละ กะให้ขอบไม้อัดมาตรงที่เส้นนะ บนกับล่างนะ เห็นไหม ให้ทับเส้นพอดีพอดีนะแล้วเราก็เอาตะปูตอก ตะปูก็ให้เป็นตะปูเข็มตัวเล็กนะ หรือว่าจะหาวิธี การจับล็อกในรูปแบบอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมของผมก็ใช้วิธีแบบวัสดุที่มีอยู่เนี่ยแหละตะปูตอกตอกหัวท้ายนะ ตอกหัวท้ายนะครับผม เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ตอกตะปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมล็อกหัวล็อกท้ายนะ นะครับผม อ่าผมก็ตั้งตั้งอ่ารั้วกันผ่านะครับผม รั้วตัวนี้นะ นะครับตั้งไว้ให้อ่า ชิ้นงานเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ให้โดนกินไปกินคมเลื่อยไปประมาณอ่ากินให้คมเลื่อยอ่ะกินชิ้นงานนะครับประมาณสอง สองมิลได้สองมิลนะครับผมโดยประมาณนะ นะครับผมเพราะเราปรับตรงนะเราไม่จำเป็นต้องไปให้มันเฉือนเยอะนะ นะครับผมส่วนในด้านที่เป็นไกด์ไม้อัดตรงเนี้ย ที่เป็นไม้อัดตรงเนี้ยเราจะชนเข้า รั้วกันผ่าของเรานะครับผมนะ แล้วไม้ด้านที่เข้าไปเรื่อยมันก็จะตรงนะครับผมเหมือนเป็นการลอกอ่าจากไกด์นะครับผมมาตรง ชิ้นงานไม้ของเรานะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะผ่าให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นนะครับ ครับ หลังจากที่ทำการปรับตรงไปในหนึ่งด้านแล้วนะครับผมก็คือด้านนี้นะที่เราปรับตรงนะ ที่เราเข้าคมเลื่อยนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็ชนรั้วนะ คราวนี้ด้านนี้มันตรงแหละ นะ แต่อีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็ยังไม่ตรงใช่ไหม แต่ด้านนี้ตรงแล้วใช่ไหมเราก็แค่ทำการกลับด้านนะ กลับด้านไม้นะครับ เอาด้านที่ตรงก็คือด้านซ้ายมือนี่นะ ชนรั้วนะ นะครับผมแล้วก็ตั้งระยะผ่าใหม่ให้จะกินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่า ท่านผู้ชมจะกำหนดให้กินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผม ด้านที่ตรงชนรั้วนะครับผม แล้วก็ ผ่าไปเลยนะครับผม เราก็จะได้ไม้ที่ตรงทั้งสองด้าน เหมือนกันนะครับด้านนี้ตรงด้านนี้ตรงนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวจะมาทดสอบดูว่าตรงไม่ตรงก็มาดูกันอ่า นี่นะครับผม พอปรับตรงแล้วอ่า หน้าเขาก็จะชิดอ่าสนิทเห็นไหม นะครับผมเวลาเราทำงานออกมางานก็จะมีคุณภาพเรียบร้อยนะครับผมมากขึ้นนะเห็นไหมครับ เหมือนไม้แผ่นเดียวกันเลยนะ เนี่ยครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการสอนการปรับตรง ไม้นะครับผมในแบบฉบับของผมนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับติดตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับผม ฝากไปด้วยนะ Six Combo สาระดีๆเกี่ยวกับงานไม้นะฝากไปด้วยนะครับบ๊ายบาย